ฝายราษีไศล เปิดประตูกี่บานวันนี้ โอ้ เปิดประตูทุกบานเลยจ้า ตอนนี้ โอ้ย น้ำเชี่ยวค่ะ ค่ะพี่น้อง ปล่อยน้ำออกไปแล้วค่ะ วันนี้เมื่อปีที่แล้วราษีไศลท่วมเรียบร้อยนะคะ แต่ปีนี้ยังนะคะ ยังจ้า ยังเลยนะคะ เพิ่นตกเบ็ดตกปลาทางพุ้นเด้อค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็ตอนนั้น ด้านนี้จะเป็นตลาดนัดสีเขียว ตลาดนัดอันริมฝายริมมูลนี่แหละค่ะ มื้อนี้วันเสาร์ ตลาดนัดวันนี้เลยนะคะ พ่อค้าแม่ค้ากำลังมาลงของขายค่ะ บรรยากาศให้นั่งกินอาหารชมวิวตลาดค่ะ ชมวิวเบิ่งน้ำมูลจังซี้นะค่ะ ตลาดราษีไศล ฝายราษีไศลค่ะ น้ำมันจะประมาณนี้แหละค่ะ บ่ทันได้หลายปานใดหรอกค่ะพี่น้อง ไม่เยอะนะคะ ไม่ค่อยเยอะจ้ะ บ่แน่บ่นอนแล้วค่ะ กับน้ำกับฟืนกับไฟ บรรยากาศฝายราษีไศลมาฝากจ้า